ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนะคะ คุณครูกันต์ชญาณีส่งเจริญทรัพย์นะคะ จะมาสอนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ ดูซิว่าเราเรียนเรื่องอะไรนะคะ ก็เรียนเรื่องการดูแลของใช้ส่วนตัวกันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้าง หน่วยที่หนึ่งนะคะ หน่วยงานบ้านนั่นเอง งานบ้านมีอะไรบ้าง เรามาดูเรื่องแรกที่เราจะต้องเรียนเลยนะคะ ก็คือ งานบ้านที่เราจะต้องเรียนอย่างแรกเลยนะคะ ก็คือ การดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวนั่นเองนะคะ ของใช้ส่วนตัวก็คือของใช้ที่เราใช้ของเราส่วนตัวคือไม่ใช้ร่วมกับคนอื่น อย่างเช่นผ้าขนหนู แล้วก็แปรงสีฟัน แก้วน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ของใช้เนี่ยเราจะต้องมีการดูแลรักษาด้วย เราเราซื้อมาอย่างเดียว มันไม่ได้นะคะ เราต้องใช้แล้วยังต้องดูแลรักษาด้วยนะคะ วิธีการดูแลรักษานะคะ จะทำให้แบบ ของใช้ของเราเนี่ยยังสะอาดอยู่เสมอ แล้วก็ใช้งานได้อย่างคุ้มค่า ประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วก็ไม่ต้องซื้อใหม่บ่อยๆนะคะ เราดูวิธีการรักษาของแต่ละอย่างเลยนะคะ ว่าของใช้เราเนี่ยต้องรักษาอย่างไรบ้างนะคะ ดูอย่างแรกเลยนะ อุ๊ย อันนี้ต้องใช้ทุกวันเลยใช่ไหม แปรงสีฟันนะคะ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ทำความสะอาดช่องฟันแล้วนั่นเองนะคะ ก็ใช้ทุกวัน ถ้าดูแลไม่ดีเนี่ย เชื้อโรคติดต่อได้ง่ายมากเลยนะคะ คือเราใช้ยังไง เราก็นำมาใช้ ใช้เสร็จแล้วเราต้องล้างให้สะอาด แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ อย่าเอาไปวางไปทั่วนะคะ แล้วทำให้แบบเชื้อโรคมันติดต่อกันได้ง่ายๆ แล้วไม่สามารถไปใช้กับคนอื่นได้นะลูกนะ หนูแบบแบบแบ่งคนนั้น เอาพ่อใช้อันนี้นะคะ แม่ใช้ต่อหนูนะคะ อย่างเงี้ย มันไม่ได้นะคะ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะ มันจะมีค่าความสกปรกอยู่ในปากเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะลูกนะ เพราะฉะนั้นหนูต้องใช้ให้ถูกต้องที่สุดเลยนะคะ เพราะแปรงสีฟันเนี่ยสำคัญมากนะคะ เราต้องแปรงอย่างสม่ำเสมอทั้งเช้าและเย็นนะคะ ไปดูต่อ การดูแลแปรงสีฟันทำไงนี่ค่ะ เห็นไหมครูบอกแล้วว่าใช้เสร็จแล้วล้างให้สะอาดทุกครั้งนะคะ ไม่ควรใช้ร่วมกับคนอื่นเห็นไหม แล้วก็ เมื่อขนมันเริ่ม กระจายแล้วก็บานออกแล้วนะคะ ไม่ควรเก็บไว้นะคะ ไม่ใช่ใช้ปีหนึ่งนี่อันเดียวนะคะ แล้วก็ควรเปลี่ยนแปลงแบบสม่ำเสมอนะคะ มันเริ่มชำรุดแล้วหนูก็เปลี่ยนได้เลยนะคะ ผ้าเช็ดตัวนะคะ ใครอาบน้ำไม่เช็ดตัวบ้างนะ ก็ต้องเช็ดตัวทุกครั้งนะคะ ผ้าเช็ดหน้าอย่างเงี้ย แล้วก็เสื้อผ้าถุงเท้าอย่างเงี้ย เมื่อใช้เสร็จแล้วเราก็ควรนำไปผึ่งให้แห้ง หรือนำไปซักนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ ผ้าเช็ดหน้านี่กลับมาต้องซักเลยนะคะ หนู เพราะยิ่งช่วงเนี้ยนะ เป็นสถานการณ์ที่มีโรค โรคโควิดอย่างเงี้ย หนูก็ต้องแบบ รักษาความสะอาดอยู่เสมอนะคะ ซื้อแบบ ใช้เสร็จแล้วรีบกลับมาซักให้สะอาดนะคะ ถุงเท้าเสื้อผ้าอย่างเงี้ย ควรมาผึ่งให้แห้ง แล้วก็ มาซักทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคนะคะ แล้วก็พับให้เรียบร้อยใส่ ตู้เสื้อผ้าใส่ลิ้นชักหรือกล่องที่มีฝาปิดนะคะ วิธีการ รักษา รองเท้านะคะ รองเท้าแตะรองเท้าหนังรองเท้าผ้าใบนะคะ หนูอ่ะมันจะมีวิธีการที่แตกต่างกันนะลูกนะคะ ก็มาถึงเราใช้เสร็จแล้ว เรากลับมาจากข้างนอกเนี่ย เราก็มาเคาะดินเคาะฝุ่นละอองออกจากรองเท้าให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เพราะว่าอาจจะมีแบบคราบอะไรต่างๆ แล้วก็เคาะให้เรียบร้อย จากนั้นนะคะ หนูก็นำไปทำความสะอาด ถ้าเกิดสมมุติมันเลอะเทอะมากเกินไป หรือมันเปื้อนเยอะเกินไปนะคะ นำไปล้าง อย่างเช่นรองเท้าแตะเนี่ย เราก็ไปล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วก็ขัดถูให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไม่ควรใช้ร่วมกับคนอื่นนะ บางคนเราจะเป็นโรคนู้นโรคนี้ที่รองเท้าอย่างเงี้ย เป็นเชื้อโรคที่มันติดมาอย่างเงี้ย ไม่ใช้ร่วมกันนะคะ อ่า อย่างรองเท้านักเรียนแบบนี้นะคะ เป็นรองเท้าหนังนะคะ ควรขัดด้วยน้ำยาขัดนะคะ เพื่อให้เงางามนะคะ ไม่ใช่แบบโอ้ยขี้ดินติดหนูปล่อยไม่สะอาดอย่างเงี้ย มันก็ไม่ดูไม่งามเนาะ หนูก็เอาแบบ กลับไปบ้านนะเช็ดด้วยผ้าก่อนนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็อาจจะขัดให้มันเงางามให้สวยงามนะคะ เป็นน้ำยาขัดรองเท้านะคะ จะมีรองเท้าอีกประเภทหนึ่งก็คือรองเท้าผ้าใบนั่นเองที่เป็นผ้านะคะ วิธีการถ้ามันสกปรกมากสัปดาห์นึงเนี่ย เราก็ควรนำมาผสม เอาน้ำเปล่าเนี่ยผสมกับผงซักฟอกนะคะ ขัดขัดให้เรียบร้อยแล้วก็นำไปผึ่งแดดนะคะ นี่ไงหวีนี่ใช้เกือบทุกวันเนอะส่วนใหญ่นะคะ เด็กผู้หญิงเนี่ยผมยาวใช่ไหม แต่ผู้ชายถ้าเกิดแบบ ผมเริ่มมีแบบยาวมานิดนึงเนี่ยก็มีการหวีนะคะ หวีนี่สำคัญมากก็คือไม่ควรใช้ร่วมกับคนอื่นเลยนะคะ เพราะบางคนอาจจะแบบ มีเชื้อราที่บนหัว เป็นเหาอย่างเงี้ย สามารถติดต่อกันได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นหนูก็ควร มีเป็นของส่วนตัวนะคะ แล้วก็เมื่อใช้เสร็จแล้วมันอาจจะมีคราบสกปรกของ สิ่งต่างๆที่เราหวีไปทุกวันทุกวันเนี่ย ผมเราบางทีไม่สะอาด เพราะว่าเราได้รับฝุ่นละอองจากข้างนอกมาอย่างเงี้ย เราก็ควรมีการทำความสะอาดอย่างน้อยสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งด้วย มันน้ำอุ่น เอาน้ำอุ่นนะคะ ก็มาแช่นะคะ แล้วก็ทำความสะอาด นะคะ ให้สะอาดแล้วก็ไปผึ่งแดดแล้วก็เอามาใช้นะคะ อย่าปล่อยให้แบบมันเปียกแล้วมาหวีนะลูกนะ เพราะว่าอาจจะเกิดเชื้อราที่หัวเราเนี่ย ผมเนี่ยจะไม่สวยเลยนะคะ อ่า เครื่องนอนนะคะ นี่เราต้องนอนกันนะคะ ยังไงก็ต้องนอนทุกวันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญเลย การนอนเนี่ยบางทีเราก็มีแบบนอนแล้วเหงื่อมันออกที่นอนอย่างเงี้ย แล้วมีฝุ่นละอองต่างๆเงี้ย เราจะต้องมีการนำไปผึ่งแดดบ้าง ถ้านานๆเข้าก็ควรเอาไปซักให้สะอาดนะคะ ไม่ปล่อยไว้แบบเออปีหนึ่งฉันซักทีอย่างเงี้ยไม่ได้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นต้องมีการทำความสะอาดนะ อย่างน้อยเดือนละสองครั้งนะคะ เพื่อป้องกันทั้งฝุ่นละอองแล้วก็เชื้อโรคที่อยู่บนที่นอนนะคะ นี่ไง เห็นไหม อย่างสุดท้ายนะคะของวันนี้นะคะ คือแก้วน้ำนั่นเองนะคะ เราใช้ดื่มกันทุกวันเลยเนาะ เพราะฉะนั้นต้องมีการดูแลรักษาอย่างดีนะคะ เพื่อให้แก้วน้ำนั้นอยู่ได้นาน แล้วก็สะอาดอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ไม่เป็นแหล่งรวมเชื้อโรคด้วยวิธีการนะคะ ก็คือเราต้องไง ล้างให้สะอาดนะคะ นี่ พอใช้เสร็จแล้ว ล้างน้ำเปล่าหรือน้ำยาล้างจานนะคะ แล้วก็นำไปคว่ำให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเวลาจะใช้ใหม่เนี่ยก็ค่อยไปหยิบมานะคะ แล้วก็ไม่ใช้ร่วมกันกับคนอื่น เราอาจจะมีแบบเป็นแก้วส่วนตัวด้วย ยิ่งดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เชื้อโรคมันติดต่อกันได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นของใช้ทุกอย่างหนูจะต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดี ไม่ใช่แค่ป้องกันเชื้อโรคอย่างเดียว มันสามารถคงทนของสิ่งของต่างๆให้อยู่ได้นานๆ เราไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่บ่อยๆนะคะ ไม่ใช่แบบอุ๊ยพังๆละ เราดูแลไม่ดีมันก็เลยพังได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ย ทำให้เราต้องเปลืองเงินไปซื้อใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องการดูแลรักษาของใช้ส่วนตัวนะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ทำงานนะคะ ตามใบงานที่ครูส่งไปให้นะคะ ทำลงในสมุดนะลูกนะ ขอให้ทำสวยงามนะ ครูอยากดูผลงานที่ออกมาดูดูดี สวยงาม เขียนอย่างเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ระบายสีตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจนะคะ เพราะว่าผลงานที่ออกมาทำให้หนูได้คะแนนดีๆ แล้วก็ครูก็ปลื้มใจด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมให้ไปศึกษาในหนังสือได้นะคะ หนังสือการงานอาชีพนะคะ หน้า หกถึงสิบ นะคะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณเด็กๆนะคะ ที่ตั้งใจเรียนมากๆเลยนะคะ ไว้เจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ คิดถึงมากๆเลยนะคะ บ๊ายบาย